ก็เริ่มลงไปแล้วนะคะ ไปเก็บ
ตรีเมืองกาญจนบุรี ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสในรัชกาลที่ 9 ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกรชาวไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระวิเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเมืองกาญจนบุรี หน่วยงานต่างๆ ได้แก่กองพลสามัคคีสมัครสมาน และความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างบุค
บุรีพร้อมทั้งทีมงาน สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว ท่านปลัดและก็ สาในเขตเทศบาล ประธานชุม
และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ได้มีส่วนร่วมในการแสดงแขวงบำรุงทางกาญจนบุรีสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจน
แขวงบำรุงทาง ของการรถไฟ แล้วทำความดีเพื่อถวายพระองค์ท่าน เป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่าน ตรงนี้เราต้องช่วยกันทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือเป็นพื้นที่ที่ คนทั่วโลกเนี่ย
Catch us, but please join with us. Don't take the photo of us.
2 สิงหาคมนี้นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะมาร่วมให้สถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นหัวใจของคนเมืองกาญได้
ของพวกเราชาวไทยนะคะ 12 สิงหา วันเฉลิมพระชนมพรรษา
เป็นการเชิญชวนนะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็สามารถร่วมกิจกรรมได้เช่นกันใช่เลยอุปกรณ์เรามีเยอะค่ะนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่